เราแอบเปิดตู้นะครับ แอบเปิดตู้ดูลูกเป็ดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้ดูนะครับนี่กำลังเจาะนะครับ พวกที่ไม่นั่งกำลังเจาะพวกที่เกิดก็เกิดนะครับ ก็ พี่น้องท่านใดที่อยากได้ลูกเป็ดก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนี่เจาะอยู่นะครับ ศูนย์แปดเจ็ดสองสองแปดสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับนี่นะครับลงไปข้างล่างก็เพียบเลยนะครับ ท่านใดที่อยากได้ลูกเป็ดก็โทรเข้ามาศูนย์แปดเจ็ดสองสองแปดสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับเรามี อ่าลูกเป็ดที่เกิดขึ้นตลอดนะครับทุกอาทิตย์นะครับมีทุกอาทิตย์นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาแล้วกันนะครับ เราทำคลิปสั้นไว้นะครับมีโอกาสได้ มาแอบส่องลูกเป็ดนะครับก็เลยทำคลิปสั้นๆไว้นะครับ ท่านที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับศูนย์แปดเจ็ดสองสองแปดสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ